สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับวันที่ 22 กรกฎาคม 2566 ครับทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนั้นได้เสนอชื่อพลเรือเอกลิซ่าฟรานเชสติให้เป็นผู้นำกองทัพเรือซึ่งจะเป็นก้าวประวัติศาสตร์ของกองทัพเรือสหรัฐนะครับที่จะทำลายกำแพงทางเพศในกองทัพสหรัฐซึ่งเธอจะเป็นผู้หญิงคนแรกในระดับสั่งการและเป็นสมาชิกของเสนาธิการทหารร่วมนะครับ การตัดสินใจของโจไบเดนนั้นเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจเจ้าหน้าที่เพนตากอนคาดหวังว่าการเสนอชื่อจะตกเป็นของซามูเอล พาพาโรที่เป็นผู้นำในกองทัพเรือในแปซิฟิกและมีประสบการณ์ในการต่อสู้กับความท้าทายที่เพิ่มขึ้นจากจีนอย่างไรก็ตามปรากฏว่าทางด้านฟรานเชสตินั้นปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการของกองทัพเรือก็เป็นหนึ่งในชื่อที่เชื่อว่าจะลงสมัครชิงตำแหน่งนี้เธอได้รับการนับถืออย่างกว้างขวางและมีประสบการณ์มากมายรวมถึงในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังนาวิกโยธินสหรัฐและก็เกาหลีใต้ โจไบเดนนั้นยังได้ออกแถลงการกล่าวถึงประสบการณ์ 38 ปีของฟรานเชสตินะครับว่าตลอดอาชีพการงานของเธอพลเรือเอกฟรานเชสติได้แสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญที่กว้างขวางทั้งในด้านการปฏิบัติการและนโยบายโจไบเดนกล่าวในแถลงการโดยระบุว่าเธอเป็นผู้หญิงคนที่2ที่เคยได้รับตำแหน่งพลเรือเอกระดับ4ดาวในกองทัพเรือสหรัฐ เมื่อปีที่ผ่านมานั้นโจไบเดนเลือกพลเรือเอกลินดาฟาแกนให้เป็นผู้นำหน่วยยามฝั่ง ของสหรัฐทำให้เธอเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้บัญชาการคนแรกแต่หน่วยยามฝั่งไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงกลาโหมอย่างเป็นทางการแต่อยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมินะครับฟรานเชตติจะกลายเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้รับราชการทหารในกระทรวงกลาโหมและเข้าร่วมกับหัวหน้าเสนาธิการร่วมซึ่งเป็นกลุ่มสมาชิกทหารสูงสุด8คนที่ให้คำแนะนำแก่ประธานาธิบดีเกี่ยวกับเรื่องของการทหารและก็ความมั่นคงนอกจากนี้โจไบเดนยังได้เลื่อนตำแหน่งของปาปาโรโดยเสนอชื่อให้เขาเป็นผู้บัญชาการกองกำลังทหารสหรัฐทั้งหมดในมหาสมุทรแปซิฟิกและให้พลเรือโทสตีเฟนเวฟโคเลอร์ดำรงตำแหน่งต่อจากปาปาโรในตำแหน่งผู้บัญชาการกองเรือแปซิฟิกของสหรัฐความเคลื่อนไหวเหล่านี้เนี่ยครับก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับกับการที่โจไบเดนนั้นมีการปรับตำแหน่งสำคัญในกองทัพนะครับนอกจากนี้ยังได้มีการให้ทางด้านวิลเลียมเบิร์นผู้อำนวยการสำนักข่าวกองกลางหรือว่า CIA มีฐานะเทียบเท่าหนึ่งในคณะรัฐมนตรีโดยสามารถเข้าร่วมการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำสัปดาห์พร้อมกับรัฐมนตรีทุกกระทรวงรวมถึงทางด้านอาเฟริยูเฮนผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับก่อนมีการสถาปนาตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติเมื่อปี 2548 ตำแหน่งผู้อำนวยการ CIA ถือว่าร่วมอยู่ในคณะรัฐมนตรีอยู่แล้วโดยวิลเลียมเบิร์นปัจจุบันนั้นอายุ 67 ปีนะครับซึ่งเป็นอดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำรัสเซียรับตำแหน่งผู้อำนวยการ CIA เมื่อปี 2564 ขณะเดียวกันคำสั่งของโจไบเดนไม่ถือว่าเป็นครั้งแรกถ้าย้อนกลับไประหว่างปี 2560 ถึง 2561 ผู้อำนวยการ CIA ในเวลานั้นก็คือไมค์ปอมเปโอและก็จีน่าฮาสเปลถือเป็นหนึ่งในคณะรัฐมนตรีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เช่นเดียวกันความเคลื่อนไหวเหล่านี้ก็จับตามองนะครับนี่เป็นการขยับด้านความมั่นคงอีกครั้งหนึ่งของสหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนครับ